นี่ไม่ใช่บอสหมอเอกนะครับแต่คือบอสหมอโทมัสนะเป็นหมอที่ปลอมตัวเป็นพยาบาลเพื่อที่จะไปฉีดยาพิษใส่คนคนหนึ่งนะครับจนทำให้คนคนนั้นเนี่ยเกือบตุยเลยทีเดียวเรื่องราวนี้เนี่ยจะมีที่มาที่ไปอย่างไรและเขาทำลงไปทำไมกันแน่ไปติดตามกันต่อในจันทร์ฝันร้าย อี พี นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการจันทร์ฝันร้ายนะครับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวสั้นๆที่ไดมอนด์ไปพบเจอมาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะคดีนี้เนี่ยมันแปลกดีนะแล้วก็มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยเกาะกลุ่มกับเรื่องราวของบอสหมอเอกเนาะที่เราได้ยินมาว่าเป็นคนเป็นเทคนิคการแพทย์ที่ปลอมตัวมาเป็นหมอใช่ไหมอันนี้เป็นหมอปลอมตัวมาเป็นพยาบาลเออฟังดูแล้วมันแปลกใช่ไหมเป็นหมอจะปลอมตัวเป็นพยาบาลทำไมก็เดี๋ยวไปฟังกันต่อในวันนี้นะก่อนจะไปเริ่มคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ไดมอนด์ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันในจันทร์ฝันร้าย อี พี นี้ครับเรื่องราวนี้นะครับเป็นของหมอคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านายโทมัสควานนะครับซึ่งเขาคนนี้เนี่ยเป็นแพทย์ประจำเมืองซันเดอร์แลนด์ของประเทศอังกฤษนะโดยในวันที่เกิดเหตุเรื่องราวนี้ขึ้นก็คือเขาเนี่ยแอบอ้างตัวปลอมตัวไปเป็นพยาบาลนะครับฟังไม่ผิดนะหมอปลอมตัวเป็นพยาบาลเออแล้วเขาปลอมตัวแบบนั้นไปทำไมเขาเนี่ยตั้งใจวางแผนในการที่จะไปทำเรื่องราวบางอย่างที่ไม่ดีขึ้นนะครับนั่นก็คือเขาเนี่ยใส่วิกผมใส่หนวดปลอมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็มีการใส่วงใส่แว่นอะไรเพื่อที่จะปลอมตัวอีกด้วยแล้วก็ได้มีการพยายามจะแปลงโฉมเมื่อให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นอีกคนนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปทำการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ให้กับคนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าโอฮาร่าโดยเขาเนี่ยแกล้งทำเป็นไปตรวจสุขภาพให้ที่บ้านของนายโอฮาร่านะครับและหลังจากนั้นก็ได้ฉีดสารพิษเข้าไปแทนที่วัคซีนนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนายโอฮาร่าเนี่ยโอ้โหก็เกือบปางตายนะครับแต่สุดท้ายก็รอดมาได้ซึ่งเขาเนี่ยถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่ไอพยาบาลที่ถูกปลอมตัวมานี้เนี่ยออกไปจากบ้านเขาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้มีการตรวจสอบนะว่าเกิดอะไรขึ้นจนได้มาพบว่าถูกฉีดสารพิษเข้าไปโดยพยาบาลที่ถูกปลอมตัวมาโดยนายแพทย์อีกคนหนึ่งนั่นเองนะเออนั่นจึงทำให้มีการสืบสวนสอบสวนนะครับจนกระทั่งไปเจอเป็นนายโทมัสควานอย่างที่เล่าไปในตอนแรกนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นหมอนะแล้วก็ปลอมตัวมาเพื่อที่จะมาฉีดวัคซีนซึ่งเขาเนี่ยขับรถมาจากบ้านของเขาในอิงเกิลบีบาวิกนะครับไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งในนิวคาสเซิลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือวันที่เกิดเหตุนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปปลอมตัวที่โรงแรมแห่งนั้นนะครับอันนี้คือตำรวจเขา tracking เรื่องราวนี้นะกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วก็หมอคนนี้เนี่ยยังมีการพยายามเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถยนต์ไว้เพื่อที่จะขับไปที่บ้านของเหยื่ออีกด้วยเพื่อปลอมตัว เออหลังจากนั้นนะครับหมอเนี่ยจึงถูกตามไปจับกุมตัวได้นะครับบ้านของเขาเพราะว่าตำรวจเนี่ยก็ตามจับกุมตัวไม่ยากนะครับพอรู้แล้วว่านายคนนี้เป็นใครมาจากไหนเป็นนายโทมัสควานเนี่ยเขาเนี่ยจึงได้ยอมรับว่ามีความผิดฐานใช้สารอันตรายแล้วเขาก็ถูกตัดสินความผิดฐานพยายามฆ่าอีกด้วยโดยที่ทุกคนเนี่ยก็งงกันใช่ไหมว่าแล้วเขาเป็นหมออยู่ดีเนี่ยปลอมตัวเป็นพยาบาลแล้วก็ทั้งแต่งตัวนู่นนี่นั่นทำเรื่องราวให้มันวุ่นวายเพื่อที่จะไปฉีดยาพิษใส่คนคนหนึ่งทำไมเหตุผลของเขาก็คือว่าไอ้นายโอฮาร่าคนนี้นะครับเขาเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของแม่ของนายโทมัสควานนะโดยที่เขาเนี่ยสืบรู้มาว่าถ้าสมมุติว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นอะไรไปมรดกเนี่ยมันจะถูกยกให้กับนายโอฮาร่าคนนี้นะเขาจึงยอมไม่ได้จึงตัดสินใจที่จะไปจัดการสังหารนายโอฮาร่าเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ได้รับมรดกจากคุณแม่เขาแทนนะเออเรื่องราวมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยมีแค่นี้เลยจริงๆเท่ากับว่านายโทมัสควานไอ้แพทย์ปลอมคนนี้เนี่ยก็คือวางแผนเพื่อที่จะไปเอามรดกจากพินัยกรรมของคุณแม่นั่นเองนะครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่มันนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดมอนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่สั้นๆไม่ยาวมากเนาะแต่ว่าเราเห็นว่าเป็นคดีที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่ามันไม่เคยเจอเนาะว่าหมอเนี่ยจะไปปลอมตัวเป็นพยาบาลทำไมมีแต่พยาบาลต้องปลอมตัวเป็นหมอถูกไหมเอออันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าอ๋อโอเคที่เขาปลอมตัวเพราะเขาต้องการที่จะแบบทำตัวเป็นหน่วยปฐมภูมิพยาบาลไปที่บ้านของคนแล้วก็ไปฉีดวัคซีนแต่เปลี่ยนวัคซีนเป็นยาพิษแทนเพื่อที่จะเอามรดกของคุณแม่เออเรื่องราวมันก็เลยจบลงที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยถูกตำรวจจับกุมตัวไปในที่สุดก็ถ้าใครคิดเห็นอะไรยังไงก็มาร่วมพูดคุยกับไดมอนด์ได้ที่ด้านล่างนี้เนาะแล้วไว้เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็มารอติดตามมาได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ